สวัสดีครับวันนี้ Johnstocker จะมาสอนวิธีการย้อมมือ นะครับให้เป็นธงชาติ ผมจะย้อมมือให้เป็นธงชาติแล้วกันครับวันนี้นะครับอย่างแรกนะครับเรา die cut มือก่อนนะครับให้เป็นพื้นหลังที่มันมีพื้นที่ว่างอย่างนี้นะครับ die cut มือก่อนนะฮะ จากนั้นก็สร้างธงชาติสร้างธงชาติไว้นะครับ ทีนี้ เราก็ดึงมือไปเลยครับ ดึงมือมาใส่ที่ธงชาติ แล้วก็ปรับสัดส่วนเอาตามสมควรใครอยากได้แบบไหนก็ ปรับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆผมว่าจะเอาประมาณนี้ มือนี้น่าจะเป็นข้างซ้าย นะฮะ คนส่วนมากน่าจะถนัดขวานะครับก็ไปกลับด้านมันหน่อย ไป edit ครับ transform horizontal ปั๊บเป็นข้างขวา โอเค จากนั้นปิดตาครับปิดตาปิด ปิดตามันก่อนปิดตาธงชาติก่อนนะครับปิดตาไว้ ครับไปที่ image ครับ adjustment แล้วก็ desaturate ทีนี้เปิด level ขึ้นมาโดยกด Ctrl L ครับ แล้วก็เลือกให้ detail ของมือมันมันชัดๆหน่อยนะครับแล้วก็ เลือกดู detail ประมาณนี้ นะครับ ก็โอเค จากนั้นไปที่ filter ครับ blur Gaussian blur ก็ให้มันเบลอๆหน่อย โอเค จากนั้น save ครับ ตั้งชื่อไว้อย่าลืมนะครับเพราะว่า save save แล้วจำไว้ด้วยว่า save ตรงที่ไหนเพราะว่าเราจะต้องใช้อีกทีหนึ่งนะครับผมตั้งชื่อว่า hand แล้วกันครับแล้วก็ save โอเค จากนั้นไปที่ history ครับแล้วเราก็กลับไปที่ นะครับกลับไปที่ desaturate นะครับกลับไปตรงนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับเรากด Ctrl ไปเลือกที่ layer ของธงชาตินะครับกด Ctrl J นะครับ เสร็จแล้วดึงดึงขึ้นไปให้อยู่ layer บนสุด แล้วก็เปิดตาด้วย นะครับ ทีนี้ ครับไปที่ filter ครับ Distort Displace ทีนี้ตั้งสเกลสัก สามสิบ สามสิบ นะครับ Repeat แปด Pixel แล้วกันนะครับ กดโอเค อ่าเลือกที่เราเซฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้ เสร็จแล้วก็ Open Sharp ฟับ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  บึ้มมาแล้ว ครับ ทีนี้กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกที่ รูปมือนะครับ คลิกที่พื้นที่รูปมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ คลิกไปเลยครับฟึบก็จะได้ selection ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เรา กดที่นะครับ add layer mask เข้าไปเลยกันครับ layer mask ฟ้าบ มา อ่าเราได้เป็นมือแล้ว ทีนี้ เลือกที่ blend mode ครับ ไปที่ overlay ฟึบมานะครับ จากนั้นเราไปที่ เราเราจะปรับแบบเออรู้สึกว่ามันจะสว่างไป เราไป ไป ปรับ detail หน่อย เลือกที่นะครับ new fill and or adjustment นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เลือกที่ curve อ่าปรับเลยครับ ปรับปรับ ปรับให้มันอ่าปรับตัวหน่อย ปรับปรับปรับมาหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เปิดตา ธงตัวนี้ขึ้นมาฟึบ โอ้ มันกลืนไปหมดเลย รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย เข้ากัน ผมก็ว่าจะใส่เงาให้มันนิดหนึ่งจะได้ วัตถุจะได้เด่นๆนะครับ มาคลิกที่ layer นะครับ แล้วไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ drop shadow ปึ๊บขึ้นมาครับ แล้วเราก็เลือกเลย distance ตำแหน่งห่างจากมือเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ size ครับ size size จริงๆนะ distance นี้จะเข้ามา ไม่เอาเยอะก็ได้ครับ เอาตรงนี้แค่ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นองศานะครับ เลือกเอาว่าจะให้มันไปทิศทางไหน แต่ผมเลือกทางนี้แหละ เลือกทางนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ กดโอเคครับ ครับเป็นอันเสร็จแล้วกันครับ ยังไงก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ สำหรับวันนี้Johnstocker ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ